สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ เล่นทั้งวันเลย อันนี้ไปได้รอบโลกเลยนะคะ แต่ว่าจะเข้าไหมแอดก็ไม่รู้นะคะ เราจะมีสายลาวเช้านะคะ มีสายลาวเช้า มีสายดาวโจนส์นะคะ สายดาวนี่แอดเน้นให้ที่ดาวโจนส์นะคะ เมื่อคืนนี้ก็โจรมาจริงๆนะคะ มาเบิ้ลมาหามเนาะ ก็หลุดไปนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เอาวันนี้ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ แต่ว่าไปดาวอื่นบ่ค่ะ แอดไม่ค่อยได้สอยดาวนะคะ เพราะว่ากลัวดาวสอยนะคะ หลับค่ะ หลับเป็นตายนะคะ หลับ อู้ หลับแซ่บหลับนัวค่ะ แต่เมื่อคืนนี้ทำแนวทางถึงตีอะไรเนาะ ตี 3 ตี 3 หรือตี 4 นี่แหละแอดลงคลิปอะค่ะ แล้วก็หลับเลย ปกติต้องอ่านนิยายต่อนะคะ FC นี่ทำให้แอดไม่ได้อ่านนิยายนะคะ 2 วันแล้วนะคะ ใจจะขาดมากเลยนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้อ่านนิยายค่ะ แบบ แล้วหลานมันก็แบบให้แนวทางช้าเนาะ พอแนวทางมานะคะ ก็ต้องรีบทำแนวทางนะคะ ทำแนวทางไว้นะคะ ก็เลย ว้า บ่ได้อ่านเลยค่ะ เพราะว่าเวลาแบบอันนี้จะเป็นเวลาอ่านนิยายทุกคน ว้า เสียใจหลายจ้ะ อันนี้ก็สำหรับท่านที่สอบถามมานะคะ เดี๋ยวแนวทางมาแอดลงให้เด้อ สำหรับทุกคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวแอดไปตอบเด้อจ้ะ เดี๋ยวแอดไปตอบค่ะ ไปล้างกงล้างแก้วก่อนนะคะ ล้างแก้ววันพระนะคะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะคะ 5-6 โมงเย็นแล้วนะคะ ยังไม่ทันได้เก็บกงเก็บแก้วไปล้างเลยนะคะ ทุกคน เออ แต่สิตนสาดข่อยค่ะ คาแต่เฮ็ดอันหวย คาแต่เก็งอยู่นี่แหละค่ะ นิยายก็บ่ได้อ่าน อ้าว นี่นะคะ ลาวเช้านะคะ ดาวโจนส์เราก็หลุดนะคะ ดาวโจนส์เราก็หลุดนะคะ ทุกคนเนาะ FC บอกพูดช้าๆหน่อยแอดนะคะ ที่จริงอ่ะ อันนี้คือพูดช้าแอดแล้วนะคะ แต่ว่านะคะ เวลาในคลิปทำไมมันไวๆนะคะ แอดก็ไปย้อนฟังเหมือนกันนะคะ ไวอีหลีเด้จ้ะ ไวจริงๆเนาะ นี่นะคะ 901 นะคะ ก็พอไปวัดไปวาได้อยู่นะคะ วันนี้นะคะ ก็ดีใจกับ FC ด้วย ก็ขอให้ปังๆแบบนี้ทุกวันนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ ไม่ได้เข้าทุกหวย เอาแต่ขอให้เข้าทุกอันเนาะ นี่นะคะ แอดก็เก็บสถิติดูนะคะ เก็บสถิติดู ดูมันไปดาวปกหมดเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 นะคะ แตก 12 กระดานเลยนะคะ สามตัวนี้เข้า 12 กระดานนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย ลาวพัฒนาคือเป็นตาเบิ้ลอีกแท้เนาะ มื้ออื่นนะคะ หลังวันพระเด้ วันนี้วันพระนะคะ หวยเบิ้ลหวยหามบ่ เอา วันนี้วันพระเนาะ แอดก็ลืมเขียนให้นะคะ ลืมเขียนวันพระวันอะไรมันจะชอบอยากเบิ้ลอยากหามนะคะ แตก 12 กระดานนะคะ มาดูแนวทางดาวนะคะ ดาวนี่กันเบิ้ลกันหามนะคะ วันพระวันโกนนะคะ ส่วนมากวันโกนนี่มันจะชอบนะคะ ชอบเบิ้ลนะคะ ชอบเบิ้ลชอบหามนะคะ เดี๋ยวนี้มันเดินเลขต่ำหรือเปล่าคะทุกคน 4 มาแรงเนาะ 4 มาแรง 4 มาทุกวันเลยหรือเปล่านะคะ เอานี่นะคะ 4 ลาวเช้านะคะ 4 ลาวเช้าของวันที่ 4 นะคะ ทุกคน นั่นเห็นบ่ วันที่กับวันที่ 4 นะคะ 345 นะคะ 35 36 37 นะคะ 45 46 47 นะคะ 55 56 57 ค่ะทุกคน 357 นะคะ 4698 นะคะ 357 4698 โอ้ย หิวข้าว สายดาวนะคะ สายดาว สอยดาวคืนนี้นะคะ ของวันที่ 3 นะคะ หุ้นดาวโจนส์นะคะ เน้นไปที่หุ้นดาวโจนส์นะคะ แต่ว่าไปได้ทุกดาวเลยนะคะ แต่จะเข้าทุกดาวไหม แอดไม่รู้ค่ะ โตไผโตมันแล้วไปวินเอา นี่นะคะ 678 นะคะ แอดอยู่ที่ 678 แอดคือเลขสูงเถอะเฮ้ย 678 นะคะ 68 69 60 78 79 70 88 89 80 น่ะ จับได้เบิ้ลได้หามนะคะ 681 นะคะ 698 1702 นะคะ นี่นะคะ จับได้แบบนี้นะคะ จับได้แบบนี้ เอาขอให้ปังกันอีกนะคะ สามตัวแตก สี่ตัวแตกนะคะ โอ้ย คืนนี้ค่อยก็จะนอนพักอยู่ รอแนวทางหลานมาก็จะเก็งสามตัวบัด เก็งสามตัวเนาะ ปวดหัวค่ะจ้ะ ต้องเลยไปเก็งสามตัวไทยอีกบัด ล่างยังไม่ทันได้ทำเลย จะไปเก็งสามตัวไทย เอานี่นะคะ มาดูเล่นทั้งวันของเรานะคะ เอานี่เด้อ เล่นทั้งวันของเรานะคะ นี่นะคะ ทุกคน โอ้ เลขงามค่ะจ้ะ เดี๋ยวคืนนี้แหละจะจุดธูปนะคะ คืนวันพระนี่แหละ สิจุดธูปเพื่อเจ้าที่เพื่อเจ้าทางให้โชคอีกนะคะ งวดก่อนนี้ก็ได้กันเป็นแถวเลยเนาะนี่เนาะ เอาหกใส่กรึ๊บเรียบร้อยเลยว่าติ เล่นทั้งวันนะคะ 789 ค่ะ เด่นนะคะ 789 นะคะ เล่นทั้งวันนะคะ เด่น 789 นะคะ 72 73 74 นะคะ 82 83 84 นะคะ 92 93 94 โอ้ย หวยงามค่ะจ้ะ หวยบ่แม่น 789 สิมาแล้วบ่คะ ลาวพัฒนานะคะ 9 บ่แม่นสิมาแล้วบ่น้อ เนี่ยมันมี 6494 นี่เลขไอ้นี่เลยเด้นี่ เลขรัฐบาลไทยหวยออกคักๆ ทุกคน หวยบ่แม่นมันสิมาอีหลีบ่นี่ จัดทำไมเฮ้ย เอานี่นะคะทุกคน 72 73 74 75 เลขชุดนะคะ 82 83 84 85 92 93 94 95 นะคะ 02 03 04 05 นะคะ 7963 นะคะ 824 นะคะ 7963 824 นะคะ 79 789 784 739 734 นะคะ 289 284 239 234 นะคะ อันนี้เป็นแนวทางเนาะ เลขดงเลขดับอะไรก็ให้ดูแล้วนะคะ อ้าว โอ้ คนละอันนะคะ เออ นึกว่าพูดลาวพัฒนา โอ้ย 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 ขออภัยค่ะทุกคน หลงคลิปค่ะ โอ้ย ตายแล้วว่าซั่น เอานี่นะคะ ทุกคนก็ตามนี้เลยนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ถ้าวันไหนแอดวุ่นๆ นะคะ แอดก็จะไม่ได้ทำให้นะคะ ตัวแนวทางนี้นะคะ ตัวแนวทางนี้ หวยยังสิเข้าพรรษา ญาติสิมาอีกแล้วค่ะ อย่าสิมาอีกแล้วค่ะ จักสิจั่งใดเนาะ หวยเข้าพรรษาวันที่เท่าไหร่นี่ เบิ้ลหวย เบิ้ลหวยหาม ฝนตกทุกวันเลยนะคะ ฝนตกกันไหมเนาะแถว FC นะคะ แถวบ้านแอดนะคะ ตกทุกวันเลยค่ะทุกคน ตกกระดักกระดอกกระเดี้ย จืนหมดเลยเนาะค่ะเนาะ แคปเลยนะคะทุกคน นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันนะคะ เดี๋ยวลงเลขธูปให้รับชมรับฟังนะคะ คืนนี้ล่ะค่ะ แอดจะไปจุดเลขธูปนะคะ อันเปลี่ยนดอกมงดอกไม้เนาะ ล้างกงล้างแก้วทำความสะอาดนะคะ หวยต้องทำความสะอาดเด้ เดี๋ยวเจ้าที่อันบ่ให้สามตัว หลังได้โชคแล้วนะคะ เจ้าที่ว่า ได้โชคแล้วลืมเด้เนาะ ว่าซั่นเจ้าที่ว่า เอานี่แคปเอาเลยนะคะทุกคน หากินข้าวกินน้ำกัน คืนนี้เราก็เก็งนะคะ เอาไปปังกันนะคะ โชคดีกันทุกท่านเลย ตัวใดเนาะสิแตกนะคะ เก็งก่อนค่ะมื้อแลง สวยทุกตัวค่ะ ถามแอดไม่ได้เลยค่ะ สวยทุกตัวนะคะ ตัวเลขนะคะ โอ้ย ถามแอดจังเลย แอดชอบทุกตัวนะคะ 23 มีสิทธิ์ไหมคะ ว่าติ 23 มันสิออกอยู่บ่เฮ้ย ข้อยก็เมื่อยนำเลยเด้ 23 หวยเฮาไปแต่อัดเลขวันเกิดเจ้าแม่น เอานี่นะคะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ เล่นได้ทุกหวยเลยนะคะ เล่นได้ทุกหวยเลยค่ะ แต่จะเข้าไหมแอดไม่รู้นะคะ ไปได้หมดค่ะ ตระกูลวง ตระกูลวีนะคะ สายรูด สายวินนะคะ ส่วนมากวินแตกดีดี ได้วินสามตัว แต่มันใช้ทุนเยอะนะคะทุกคน เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ